ตลอดนะครับอย่านั่งนะเพราะว่าเห็นนะครับตีมันภาพกลางมัน เห็นทุกคน พร้อมไหมมา พร้อมค่ะ บังสิงโตเลยเร็วทางด้านกล้องสามเนี่ยที่จะขึ้นภาพเนี่ย บาง นะ ช่วยก็ได้นะถ้าคนน้อยเดินข้างในออกไปอีกได้นะข้างในตรงกลางออกมาช่วยหน่อยจะได้ พร้อมมาเปล่า พร้อมครับพี่
อย่าลืมนะตื่นเต้นกับสิงโตนะ
เดินห้า เบลมาดิ เดี๋ยวนะ ขอพักก่อน พี่แม่ยังฟังอยู่
พอสิงโตไปแล้วหุบเหมือนเดิม หุบงูเหมือนเดิม
ทีนี้พอสิงโตเราแหวกสิงโตปุ๊บพอสิงโตไปปุ๊บเราก็หุบเข้ามานะอันนี้เราก็หุบเข้ามา
ถ้าบานอยู่พี่เขาตาย
ได้ป่ะดูมากันแน่ครับดูมากันแน่
สิงโตเมื่อกี้กระโดดไม่สวยนะพลาดนะ
พอเราแหวกนี่พอขยับมานี้มันจะบังแล้วนะครับเราขยับเข้านะครับ ขยับนิดๆเลยครับนิดๆเลยครับนิดเลยขยับนิดๆเลยครับ โตเดินขึ้นหน้าเลยครับ
ช้ากว่าเดิม
โอเคนะพร้อมนะ พร้อมเปล่าครับ